คุณอนุทินประชุมวันนี้ ก็เล่าถึง 50 ล้านโดสที่จะเข้ามา100 ล้านโดส150 ล้านโดสอะไรพวกนี้
คือตอนแรกเราตั้งเป้าว่าปีนี้100 ล้านโดสแต่ทีนี้ทางรัฐ
ตอนล่าสุดจะเอาไป150 ล้านโดส
สั่งให้เกินแล้ว
มาเผื่อไว้แล้วก็ว่าเนี่ย
ค่ะ
คุณอนุทินบอกอย่างนี้ นะ
ให้ปูพรมฉีดวัคซีน
ปูพรมฉีดครับวัคซีนเข็มแรกให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะ ซึ่งเราเข้าใจว่าการปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดเนี่ยมันต้องมีวัคซีนด้วยซึ่งความพร้อมมันจะเป็นเดือนมิถุนายนนะ
ค่ะ
ซึ่งการฉีดจะมี3รูปแบบ 1. นัดหมายผ่านแอปหรือไลน์หมอพร้อมซึ่งอันนี้พูดถึง16ล้านคนอันนั้นซึ่งต่อไปถ้าเกิดเขาจะให้ลงทะเบียนเพิ่มแล้วเปลี่ยนคุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ เอาเป็นว่า
แต่ตอนนี้ไอ้60อายุเกิน60กับ7โรคเรื้อรังเนี่ย
ค่ะ
มันยังลงทะเบียนน้อยมาก
ถูกต้อง
อันนี้เป็นปัญหาซึ่งอยากจะแก้ไขเขาก็พยายามคิดกัน
ค่ะ อันนี้คือรูปแบบที่1
อันที่สองนัดหมายเป็นกลุ่มก้อน ของแล้วหน่วยงานเพื่อ ของหน่วยงานหรือจะ
คือนัดหมายเป็นกลุ่มก้อนของแต่ละหน่วยงานเพื่อที่จะฉีด
เพื่ อที่จะติดต่อคนที่จะไปฉีดได้ไปฉีดที่นั่น อันนี้ก็มีความสับสนอันที่สาม
อ๋อ และรูปแบบที่ 3
ไอเนี่ยตัวปัญหาเลย
ค่ะ
รับการฉีดแบบไม่นัดหมายล่วงหน้า
หรือ walk in
walk in เข้าไปฉีดเหมือนกับเราไม่ได้จองโรงแรมล่วงหน้านะหอบกระเป๋าไปกูไม่มีที่นอนแล้วคืนนี้ขอซื้อตรงนี้ได้เลยไหมก็
ค่ะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์ข้อนี้ข้อที่3ในรูปแบบที่3เนี่ยที่คุณอนุทินบอกแล้วก็ประชุมกับบรรดาคุณหมอเนี่ยนะคะ กับที่ท่านนายกพูดเนี่ยมันก็มีความต่างกันสิ
ใช่เพราะว่าไอ้การฉีดไม่นัดหมายแต่เขาบอกว่า ให้จังหวัดทำหน้าที่บริหารจัดเอง
อ๋อ
มันเพิ่มตรงนี้เข้ามาหมายความว่าแต่ละจังหวัดต้องไปคิดยังไม่เริ่มเอางี้ไปก่อน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณจะให้มีคน walk in คุณก็ต้องมีสถานที่
ค่ะ
แล้วก็ต้องแจ้งประชาสัมพันธ์ให้คนทราบว่าเฮ้ยใครที่ไม่อยู่ในลงทะเบียนไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะ คุณจะมาก็มาได้มีที่นี่นะ
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันขณะนี้ที่กทมพูดเนี่ยพูดในบริบทนี้
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่ามัน automatic เท่าที่ทราบกทมเขาเล็งว่ากลุ่มเสี่ยงเขาอยู่ตรงไหนเขามีฐานข้อมูลอย่างคนขับวินมอเตอร์ไซค์มีฐานข้อมูลแท็กซี่เนี่ยเขาเอาข้อมูลมาแล้วเนี่ย เขาต้องแจ้งไปถึงคนนั้นก่อน
ค่ะ
ว่านัดหมายไปฉีดวัคซีนที่ไหน
อืม
เข้าใจว่าหน่วยงานที่จะทำตรงนี้น่าจะเป็นสำนักอนามัย
ค่ะ
ของกทมนะจังหวัดอื่นไม่เกี่ยวนะ แต่ว่ามันไม่มีการชี้แจงกันให้ชัดเจนเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณอนุทินบอกว่าเฮ้ย walk in ได้นะ
ค่ะ
แต่ walk in ยังไง ออก walk in ไปที่ไหนโดยสภาพการแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะไปฉีดวัคซีนโดยไม่มีตัวตนมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
ใช่ไหมคุณต้องรู้ชื่อนามสกุลที่อยู่คุณต้องมีอะไรบางอย่างที่เขาจะแอบที่เขาจะ reference อ้างอิงได้
ใช่ค่ะ